สวัสดีท่านผู้ชมด้วยนะครับ วันนี้ผมจะมาแนะนำนะครับในการโอนเหรียญระหว่างบัญชี Binance นะครับ ดูตามภาพเลยนะครับ ให้เราเข้าที่ พี ทู พี Wallet นะครับ แล้วก็ดูนะครับว่าเรามีเหรียญใน พี ทู พี Wallet ไหมครับ หลังจากนั้นนะครับให้เรากดส่งนะครับ เพื่อที่จะโอนไปบัญชีอื่นนะครับ โดยเราโอนเข้า พี ทู พี Wallet ของเขานะครับ จะไม่เสียค่าธรรมเนียมนะครับในการโอน หลังจากนั้นนะครับ ก็ให้เราใส่อีเมลนะครับของบัญชีที่เราจะโอนไปนะครับ หรือบัญชีปลายทางนะครับ แล้วก็พอเรากรอกบัญชีเสร็จแล้วนะครับ แล้วก็กดต่อไปนะครับ หลังจากนั้นนะครับ ให้เราเลือกเหรียญที่เราจะโอนไปบัญชี Binance อีกบัญชีหนึ่งนะครับ แล้วก็ใส่จำนวนนะครับ แล้วก็กดยืนยันนะครับ แล้วก็สำหรับใครนะครับที่จะลงรายละเอียดนะครับในช่วงช่องของเมโมนะครับ ก็ให้ลงไว้ได้นะครับ ก็ใส่เป็นบันทึกนะครับ เตือนความจำนะครับ หรืออะไรก็ได้นะครับ ใส่ไปในการโอนเงินไปนะครับ ก็จะต้องใส่รหัสการโอนนะครับ หรือว่ารหัส authentication ของเรานะครับ เพื่อเป็นการยืนยันนะครับในการโอนหลังจากนั้นนะครับ เราก็กดส่งนะครับ พอเรากดส่งเสร็จเรียบร้อยนะครับ รายการจะขึ้นมาว่าเราส่งสำเร็จแล้วนะครับ แล้วก็ให้เราเข้าไปดูในหน้าประวัตินะครับ ก็จะมีลิสต์รายชื่อนะครับ ประวัติการโอนนะครับ ขึ้นมา คราวนี้นะครับ เรามาดูในส่วนของบัญชีปลายทางนะครับ ให้เราเข้าที่ พี ทู พี Wallet เหมือนกันนะครับ เพราะว่าเราโอนระหว่าง พี ทู พี Wallet ด้วยกันนะครับถ้าเราไปดูในส่วนของ Fiat and Spot เราจะไม่เห็นนะครับ เพราะว่าเหรียญเราอยู่ในโซนของ พี ทู พี Wallet นั่นเองนะครับ โดยที่เรากดปุ่มโซน พี ทู พี นะครับ หลังจากนั้นนะครับ ก็จะเห็นได้ว่ามีเหรียญเข้ามาในบัญชีปลายทางเรียบร้อยแล้วนะครับ หลังจากนั้นครับให้ทำการโอนเหรียญ ยู เอส ดี ที ในโซนของ พี ทู พี Wallet นะครับ โอนไปที่ Fiat and Spot นะครับ เพื่อที่จะ นำเหรียญตรงนี้นะครับ ที่เราโอนมานะครับ ไปเทรด ทำกำไรต่อไปนะครับ พอเราทำการโอนออกไปที่กระเป๋า Fiat and Spot แล้วนะครับ ให้เรามาเช็คที่ Fiat and Spot นะครับ ก็จะพบได้ว่ามีเหรียญ ยู เอส ดี ที เข้ามาในกระเป๋าแล้วนะครับ สำหรับใครนะครับที่ต้องการเปิดบัญชี Binance นะครับ ผมจะทิ้งลิงก์สมัครให้นะครับ แล้วก็มีห้องเทรด ยี่สิบสี่ ชั่วโมงนะครับ ฝากกดไลค์กดติดตามให้ผมด้วยนะครับ